สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดมินปัดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาแสดงความยินดีกับเจ้าน้องคันนี้นะคะ Civic ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปนะคะ ล่าสุดนะคะน้องก็โดนจับจองครอบครองหัวใจไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูโดยรอบก่อนนะ แล้วเราก็มารอดูโฉมหน้าของผู้โชคดีกันนะคะ ว่าใครจะมาเป็นเจ้าของน้องคันนี้ ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ เราก็มาดูการทำสัญญากันเลยค่ะว่าเซลล์ดูแลลูกค้าดีแค่ไหนนะคะ นี่เลย เดนอันนี้นะคะก็คือการบรรยากาศการส่งมอบรถของจริงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นผู้โชคดีที่ได้น้องไปไว้นะคะ เป็นเจ้าของเจ้าของก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวรอไปสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเก็บบรรยากาศอื่นๆก่อนนะคะบ๊ายบายขออนุญาตไปสัมภาษณ์ผู้โชคผู้โชคดีที่ได้น้องนะคะ ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเหน็บไมค์ให้นะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อคุณพี่อะไรคะ
สุภัทธิดาค่ะ
โอ้พี่เป็นลูกค้ากลุ่มไหนคะพี่พี่ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ทำประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ
โอ้เป็นธุรกิจส่วนตัว เอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ค่ะ ไม่ยุ่งยากบริการดี
ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
อ๋อเรามาดูรถแป๊บเดียวก็ตัดสินใจเอาเลย
ค่ะ มาดูรถแล้วก็กลับไปถึงบ้าน ก็พนักงานก็โทรถาม แล้วก็ตัดสินใจอยู่หนึ่งหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
อืมหนึ่งวัน แล้วก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ
โดนมนต์วิเศษของพี่อาร์ตเป่าไปใช่ไหม
ไม่ค่ะ รถสวย
อ่ารถเราสวยใช่ไหมคะ
รถสวยบริการดีค่ะพนักงานบริการดี
ขอบคุณค่ะและอันนี้พี่รู้จักเราจากช่องทางไหนคะพี่
พอดีขี่ผ่าน
โอ้
หน้าร้าน
แล้ว
เห็นรถสวยก็เลยแวะเข้ามาดูใช่ค่ะ
แล้ว เห็นคันนี้ สะดุดตาวับเลย
เพราะว่าตั้งใจที่จะออกแบบนี้อยู่แล้ว
อื
จ้ะก็เลยเห็นว่าเออเต็นท์นี้ไปดูมาหลายเต็นท์แล้วแต่ว่า
ม อ๋อ
เต็นท์นี้สวย
ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวหนูยืนรอส่งพี่ตรงนี้นะคะ ขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะจากการสัมภาษณ์ลูกค้าเมื่อกี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ก็ให้มาที่ประเสริฐผลนะคะ ทางเรามีพี่เซลล์นะคะที่ดูแลพร้อมดูแลทุกคน แล้วก็มีแอดมินพร้อมดูแลด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับใครอย่าลืมเข้ามานะ เดี๋ยวรอส่งพี่เขาก่อนนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ